สวัสดีครับ อยู่กับผมลุงพัด วันนี้เราอยู่กันในรายการลุงพัดมายา อี พี ที่สามครับผม รายการมายากลนี่กว่าจะโผล่มาได้นี่บอกได้เลยว่าค่อนข้างจะนานนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอโทษคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ที่หายไปนานและไม่ได้ลงคลิปเลยในอาทิตย์ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา เพราะว่าที่โรงเรียนผมมีสอบครับผม ผมก็เลยต้องอ่านหนังสือทบทวนเตรียมสอบก่อนนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ก็กลับมาลงปกติแล้วนะครับผมก็ขอโทษที่หายไปนานนะครับ โดยที่ไม่ได้ประกาศอะไรเลยนะครับ วันนี้เนี่ยไหนๆก็กลับมาทั้งทีนะครับ ผมก็เลยเอามายากลชุดหนึ่งมาสอนละกัน เพราะว่ากลชุดนี้เนี่ยเป็นกลที่มันง่ายนะครับ ผมมั่นใจว่าทุกคนน่าจะทำได้นะครับ ถ้าทำตามมันง่ายมากจริงๆ แล้วประเด็นคือมันไม่ต้องใช้ไพ่ครบนะครับ ใช้แค่สามใบก็พอแล้วนะ จริงๆนะไพ่สามใบก็เล่นกลได้นะครับผม พวกไพ่อะไรพวกเนี้ยนะ มันไม่จำเป็นต้องใช้ครบนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็คุณพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วนับ สาม สอง หนึ่ง it's show time โอเคครับทุกคน คราวนี้ เดี๋ยวผมจะทำการสับก่อนนะครับ เริ่มมาเดี๋ยวหาว่าผมเตรียมเดี๋ยวหาว่าผมอะไร เดี๋ยวสับก่อน สับให้ดูเลยอ่ะ นะ นี่ เอาแบบเละเทะๆไปเลยนะ เอาแบบโคตรเละเทะไปเลยนะครับ โอเค สับแบบ overhand อีกรอบหนึ่งแล้วกัน จากนั้นนะครับ ผมจะทำแบบนี้ แล้วคราวนี้ผมจะให้คนดูสุ่มไพ่ออกมาสามใบนะครับ ใช้แค่สามใบนะ เราไม่ต้องมีไพ่ครบนะครับ อ่า ซึ่งคนดูผมอยู่ในกล้อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมสุ่มเองนะ เดี๋ยวผมเอาใบนี้แล้วกัน ใบนี้ อ่า แล้วก็ใบนี้ โอเค จากนั้นนะครับ ทั้งกองเนี่ยไม่ใช้แล้ว เอาออกไปนะครับ นี่นะให้ดูว่ามีสามใบจริงๆนะนี่ ไม่ได้โกหกนะครับ สามใบแบบแน่ๆนะครับ โอเค รอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าใบบนผมเป็นหกโพธิ์ดำนะครับ นี่หกโพธิ์ดำ แล้วคราวนี้หกโพธิ์ดำเดี๋ยวผมจะเอาหกโพธิ์ดำเนี่ยวางไว้ข้างล่างแบบนี้ ส่วนอีกสองใบผมจะวางไว้ข้างบน ทีนี้มีคำถามถามง่ายๆครับ คำถามง่ายมากแบบโคตรง่ายจริงๆนะครับ หกโพธิ์ดำเมื่อกี้อยู่ตรงไหน หลายคนคงแบบ โอ้ไอ้บ้าเอ้ย คำถามแค่นี้เด็กอนุบาลก็ตอบได้ ก็ต้องใบนี้ดิ แน่นอนครับ ผมเชื่อว่าหลายคนตอบใบนี้แน่นอน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมจะทำ ผมแค่ทำแบบเนี้ย คราวนี้เชื่อไหมครับว่าหกโพธิ์ดำย้ายขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้ว อ่ะ เดี๋ยวไม่เชื่อ เปิดให้ดู เห็นไหมยอดไหมล่ะ นี่แหละ เจอกันครับ อ้าว ตกใจไหมล่ะ เห็นไหม ผมบอกแล้วกลเนี่ยมันมหัศจรรย์นะครับ แค่สามใบก็เล่นได้นะสุดยอดนะครับผม ประมาณนั้นนะครับผม ก็ คงอยากรู้กันแล้วสินะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ากลชุดนี้เขาเล่นกันยังไงนะครับผมนะ นับสาม สอง หนึ่ง it's show time โอเคนะครับทุกคน สำหรับวิธีการเล่นนะครับของกลตัวนี้นะครับ เออจะบอกว่าเราไม่ต้องใช้ไพ่ครบก็ได้นะครับ อย่างที่พูดไปนะครับ เพราะว่า กลเนี้ยเนี่ยเราส่วนใหญ่เราจะใช้แค่เออสามใบนะครับ เริ่มมาเราให้คนดูกรีดสับตัดเองไปเลยนะ ถ้าเขาแน่จริง ถ้าเราไอ้นี่จริงเราต้องไม่เกี่ยงนะครับ เราต้องแบบปล่อยเลยแบบเออ คุณอยากคุณไอ้นี่ใช่ไหมอ่ะคุณสับให้เขาสับเองเลยนะครับ เดี๋ยวเขาหาว่าเราเตรียมนะครับผม แต่นี่คือมันอยู่ในวิดีโอไงนะครับ โอเค สับให้มันละเอียดละเอียดเลยนะครับ นี่แบบนี้เนาะ แล้วก็ตัดอย่างนี้สักรอบหนึ่งโอเค จากนั้นนะครับ ให้เราเนี่ยสเปซไพ่แบบนี้แล้ว ให้คนดู อันนี้คือในกรณีที่มีไพ่ครบนะ ถ้ามีไพ่ไม่ครบก็เอาสามใบพอนะครับ อาจจะไปขโมยของเพื่อนมาสักสามใบอย่างเงี้ยเอามาเล่นกลนะครับผม ล้อเล่นนะ พูดเล่นพูดเล่น อย่าไปทำจริงนะ ไม่ดีนะครับ ขโมยไปขอเขามาสักสามใบก็ได้ นะครับ คือเขาเนี่ยเราจะให้คนดูสุ่มออกมาสักสามใบใบไหนก็ได้นะครับเขาสุ่มใบไหนช่างเขาไปครับผมอ่ะเขาอาจจะแบบเออเอาอันนี้นิดนึงเอาอันนี้นี่นี่นี่อ่ะติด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 กันหน่อยก็ได้อะไรประมาณนั้น จากนั้นเราเก็บครับ ทั้งกองนี่คือไม่ใช้แล้วนะครับเอาออกไปเลย นี่อันนี้คือสามใบจริงๆนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องเปิดให้เขาดูแล้วแบบเออนี่นะครับ มีใบนี้ไม่ต้องครับ อย่าเปิดให้เขาดูนะ จากนั้น ให้เราเนี่ย ลุกเข้ามาแล้ว ทำการ double lift ครับ double lift คืออะไร double lift คือการจับไพ่สองใบให้เหมือนใบเดียว ผมมีคลิปสอนไปแล้วนะครับ นี่ อันนี้มีสองใบนะเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูก่อนแต่จริงๆเราไม่ต้องไปโชว์นะเห็นไหมว่าใบกลางมันเป็นแจ็คดอกจิกนะครับ ถ้าเราโชว์ให้เขาดูอย่างเงี้ยเขาก็รู้ใช่ไหมแล้วเขาก็จะหาว่าเราจับสองใบถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องโชว์ผมเริ่มมาเราหยิบรวบเข้ามาอย่างนี้ แล้วก็ double lift แล้วก็เปิดมาเนี่ย เห็นไหม เพราะว่าตอนแรกอ่ะ เนี่ย มันมีอีกใบอยู่ตรงนี้เห็นไหม อย่างที่บอกไปครับ มันคือการจับไพ่สองใบให้เหมือนใบเดียวนะ นี่ทำแบบนี้ ปึ๊บ แล้วก็บอกเขาว่า นี่ครับใบบนผมเป็นแจ็คดอกจิกนะ อะไรประมาณนั้น แล้วจากนั้นเราก็ double lift คว่ำไว้นะครับ โอเค จากนั้น ให้เราเนี่ยดึงไปบน นะครับเราก็บอกเขาว่าผมจะดึงแจ็คดอกจิกซึ่งจริงๆมันไม่ใช่มันคืออะไรไม่รู้ แต่เราใช้คำพูดเป็นตัวเออบอกเขา เขาจะเชื่อสิ่งที่เราพูดนะเพราะเราคือนักมายากล นะ เราคือผู้แสดงเขาจะเชื่อนะเราก็บอกว่าเออผมจะเอาแจ็คดอกจิกเนี่ยลงไปวางไว้ตรงนี้จากนั้นอีกสองใบเนี่ยให้เราทำแบบนี้ครับจับแล้วก็สไลด์แบบอย่างเงี้ยเนี่ยสไลด์ฟึบอย่างเงี้ย แล้วก็วางซึ่งตามหลักเนี่ย แจ็คมันจะอยู่ข้างบนอยู่แล้วถูกไหมแต่เราไม่ต้องเปิดดูครับแล้วเราก็อาจจะถามคำถามเขานู่นนี่นั่นเราจะไล่มนจะดีดนิ้วอะไรของเราก็เรื่องของเราครับทำไปแล้วก็บอกว่าอ่ะคราวนี้ผมเชื่อไหมครับผมย้ายแจ็คขึ้นไปข้างบนนู่นนี่นั่นอะไรของเราจะ present ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็อยู่ข้างบนอยู่แล้วถูกไหมนี่ ประมาณนี้นะครับข้อควรระวังมีอยู่แค่อย่างเดียวนะครับมีสองอย่างนะครับผู้ผิดอย่างแรกเลยอันนี้คือไม่ค่อยสำคัญก็คือถ้าเรา double lift เก่งเนี่ย เราทำได้อยู่แล้วนะเพราะว่ากลนี้มันใช้แค่ double lift ไง พยายามอย่าให้ double lift แตกนะครับผมถ้า double lift แตกมาคือ มันจะจบเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนแสดงพยายามกดมือต่ำๆเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้เขาเห็นไพ่ ในมือเรานะครับผม ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับ วิธีการเล่นกลชุดนี้ ไปเจอกันครับ เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ชอบกันหรือเปล่า ก็ ในช่วงสุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตชี้แจงอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็คือการที่คุณจะเล่นกลสักชุดหนึ่งเนี่ย คุณจะต้องมีคุณสมบัติในการเก็บความลับที่ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่า มายากลเนี่ยถ้าคุณรู้วิธีเล่นนะครับของมันแล้วเนี่ย แล้วคุณเอาไปเล่นให้คนอื่นดูซึ่งอย่างที่รู้ครับว่าคนอื่นเขาไม่รู้หรอกว่ามันเล่นยังไง คราวเนี้ยเขาก็จะ ตื่นตะลึงกับมันนะครับว่าเฮ้ยทำได้ไงโหเท่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วคุณคิดนะถ้าคุณเอาไปบอกคนอื่นแบบ บอกต่อเลยอะ แล้วแบบเยอะมากอะ คราวเนี้ย เขาจะยังตื่นตาตื่นใจกับมันอยู่ไหม มายากล เล่นเพื่อความบันเทิงนะครับ รอยยิ้มของนักมายากลไม่ได้มาจากการที่ เราเล่นให้คนดู ดูนะครับแล้วเราทำกลสำเร็จแค่อย่างเดียว แต่รอยยิ้มของนักมายากลเกิดขึ้นจากการที่เราได้ยิ้มที่เราทำกลได้สำเร็จและยิ้มไปพร้อมกับคนดูที่เขา ตื่นตาตื่นใจกับสิ่งที่เราทำนั่นคือรอยยิ้มของนักมายากล เพราะฉะนั้น คุณต้องเก็บความลับได้ดีในระดับหนึ่งแล้วก็คุณเนี่ยอย่าเอาไปสอนมั่วซั่วเพราะว่าข้อหนึ่งเลยคือคุณ รู้วิธีเล่นคุณรู้ของดีแล้วว่ากลชุดนี้มาเล่นอย่างนี้นะครับ แล้วคราวนี้ถ้าคุณเอามันไปบอกต่อ มันเหมือนเป็นการแบบเอาความลับเหมือนคุณเอาความลับที่คุณมีอ่ะ นะไปบอกต่อคนอื่นอะไรประมาณนั้น แล้วข้อสองเลยนะครับก็คือว่า มายากลเนี่ยอย่างที่บอกไปว่า มัน เป็นสิ่งที่ทำให้คนตื่นตาตื่นใจเพราะว่า มันคือสิ่งที่ดูเหมือนจะเหนือธรรมชาตินะแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันใช้วิธีการที่ใครๆก็ทำได้ แต่ว่าในมุมมองของผู้ชมคือ เขามองว่ามันเป็นสิ่งที่แบบมหัศจรรย์นะครับ พิเศษกว่าสิ่งอื่นๆนะครับ แล้วก็ ประมาณนั้นแหละนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหรือกดกระดิ่งกงกิ้งกิ้งกล่องแก้วเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้สุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ next magic สวัสดีครับ เจอกัน